นี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีเจ้านี่เลยนะครับผมนะเป็นไมค์นะครับผมนะเป็นไมค์สายราคาประหยัดนะครับผมนะเป็นของยี่ห้อ Soundmilan นะครับผมนะ ก็จะตัวนี้นะเป็นไมค์สายที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเรามาดูด้านในกันนะครับผมนะ นี่ด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะมีตัวไมค์นะครับผมนะมีตัวไมค์มีสายสายไมค์ให้ด้วยนะครับผมนะก็ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับผมนะ นี่เลยนะครับเป็นไมค์สายอย่างดีนะครับผมนะสามารถใช้ร้องคาราโอเกะใช้อ่า ใช้ในหอประชุมได้นะครับผมนะน้ำหนักก็ถือว่าอ่า โอเคนะครับผมนะถนัดจับถนัดมือดีนะครับผมนะนี่ตัวไมค์ก็สวยนะครับผมนะ นี่เป็นแถบทองตรงนี้นะผมนะตัวไมค์เป็นสีดำนี่เลยนะครับผมนะอย่างดีนะครับผมนะ ก็เจ้าไมค์ Soundmilan อ่าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอ่า ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ก็ท่านไหนสนใจนะครับผมไมค์ยี่ห้อ Soundmilan ตัวนี้นะครับผมนะก็สามารถอ่า inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรืออยากจะมาอ่าเดินเดินทางมาซื้อที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไมค์ Soundmilan ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ